สวัสดีครับ พบกับช่อง I am creator วันนี้ผมจะมา สอนเพื่อนๆทำ QR code ใน YouTube หรือว่า Facebook หรือว่าเป็นเว็บต่างๆ เราสามารถทำ QR code ได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปซ่อมคอมให้กับโรงเรียนในต่างจังหวัด เพราะว่าสถานการณ์เรื่องพวกโควิดอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยยังไม่ได้เดินทางไปซ่อมคอม ในต่างจังหวัดก็ทำคลิป เกี่ยวกับ ดนตรีเนาะฟังเพลินๆสบายๆก็ลองเข้ามาฟังกันดู แล้วก็คลิปความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนาะก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยการทำ QR code นะ อันนี้เดี๋ยวผมทำใน Facebook ให้ดูก่อน ปึ๊บ ทีนี้ผมมาที่ Facebook ผม ถ้าเราจะทำ QR code หน้า Facebook เรา QR code อันนี้ ให้เรามาคลิกตรงนี้ นี่ สร้าง QR code เนี่ย ข้างหลังเว็บเราเนี่ยมันจะมีสร้าง QR code เราก็กดสร้าง QR code ได้เลย นี่ แล้วก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดปุ๊บรูปเนี้ยมันจะเข้ามาสู่คอมพิวเตอร์เรา แล้วเราก็สามารถเอา QR code นี้ส่งไปเพื่อนหรือว่าเอาไปแปะตามลิงก์ต่างๆ สแกนได้ เนี่ยครับ มันก็จะดาวน์โหลดขึ้นมาเนี่ยเป็น QR code ขึ้นมา แล้วผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเพจเราก็สามารถทำได้ เพจของเรา เดี๋ยวผมจะไป ที่เพจ ที่ผมทำ นี่เป็นท่องเที่ยวเกี่ยวกับชุมชน ทีเนี้ยอันนี้เป็นเพจผมก็สามารถทำ QR code ได้เช่นกัน อันนี้ก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลด มันก็จะได้ QR code เราก็สามารถเอา QR code อันนี้ไปแปะ ตามลิงก์ตามเว็บตามอะไรเพื่อโปรโมทได้ หรือว่าในช่อง YouTube เรา เนี่ยในช่อง YouTube เราสามารถโปรโมทช่องเราได้ โดย คลิก นี่ QR code แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วเราก็เอา QR code เนี้ยเอาไป ให้แปะลิงก์ต่างๆ หรือว่าส่งให้เพื่อน เพื่อที่จะช่องเราหรือว่าเรา จะส่ง คลิปของเราเป็น QR code ก็ได้ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ เราส่งเป็น QR code แล้วก็สแกนมันก็จะมาเข้ามาหน้านี้ ไม่ต้องเป็นลิงก์ก็ได้ เป็น QR code เพราะว่าบางเว็บหรือบางโปรแกรมบางเนี้ยมันไม่ให้ส่งลิงก์เนาะเราก็สามารถที่จะส่ง QR code อันเนี้ย ไปให้เพื่อนหรือว่าไปแปะตามเว็บตามอะไรเงี้ยต่างๆได้ ก็ลอง นำไปใช้กันลองนำไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆที่เราสามารถ ทำได้เองโดยที่ว่าเราไม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลย เราก็สามารถที่จะทำได้ ยังไงก็ฝากช่อง I am creator ไว้ด้วยนะครับ กด ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ